เราก็ออกเดินทางแล้วค่ะตอนเช้าเช้า วันนี้คนก็เยอะเหมือนเดิมนะคะเนาะเพราะว่าเป็นอ่าวันหยุดเนาะค่ะเนาะเป็นวันหยุดของเด็กนงเด็กน้อยเนาะค่ะ
Na Junge,
Cannot.
ich weiß, dass ich nicht kann.
Er kann. Wir kann.
Es geht aber wenn wir, wenn wir fahren, geht es.
So near here here. โอเค
Schau, da steht Schild, schau.
อือฮึ
Hä? Nein, das Schild hier, das da. Campieren verboten. Aber es steht bloß hier. Also, also hier ist Campieren verboten, würde ich sagen.
อะ
Da drüben nicht. So sehe ich das. Nein.
พ่อใหญ่มาร์กบอกว่า see next time อัลชัน <laughs> เออถ้าถ้าวิไลมาตรงกับอ่าเดือนกุมภามีนา ก็จะมาเหมือนเดิม แต่ถ้าค่อยบ่อยู่ช่วงเดือนมีนา ก็จะชวนลูก <laughs> และเมียเก่ามา <laughs> แต่ส่วนมาก
Also oben, <clears throat> oben Schwimmbad
อ่าฮะ
und da oben auch Schwimmbad.
Hat du Schlaf hier, ja? เอ
Nein,
อ
viel zu teuer.
Zu teuer, ja, sure, natürlich.
Das will ich.
Bye bye, see you next year. Skifahren
Ja,
für the family.
ja.
<laughs>
Für die Family.
The other family you had when you immer here. <laughs> Meet the family.
Ah ja, okay.
Mit Oma, mit Opa, mit Mama, Papa.
Nein.
<laughs>
Ja, das ist der Kinderlift, schau.
อ่าฮะ
Das ist nur für Kinder hier.
นี่มองเด็กน้อยเล่นนะคะเนาะนี่มองเด็กน้อยเล่นนี่มองโอ้ the Kinder Kinder Skifahren
Ja, ja.
อือฮึ
Lernen, lernen.
เมื่อวานวิไลบ่ได้ย่างมาฮอดพี่ <laughs> บ่ได้ย่างมาเบิ่งทางพี่สำหรับหมองเด็กน้อยเนาะค่ะนี่ สำหรับที่เด็กๆเล่น วันนี้ก็แดดดีเช่นกันฟังทั้งพี่แดดดีอีหลีจ้ะ
Früher war da das Ding. Das.
อือฮะ
Früher, Terak, war hier die, die Show.
อ่าฮะ
Jetzt haben sie es darüber verlegt.
อืมโอเค let's go เราก็จะ
Let's,
อ่า Los geht's <laughs> Deutsch English let's go
let's go.
in Deutsch los geht's
Los geht's.
Los geht's
Oder la, ja, let's go.
เออ
Lass uns gehen.
Style house
Lass uns gehen, heißt es. Eigentlich.
เราก็เดินทางกันต่อนะคะเนาะพี่น้องคะก็จะเดินทางกลับเยอรมันแต่กว่ากะ ถ้าเจอตรงใดสวยๆจุดหมองใดเป็นที่เที่ยวก็จะพาเที่ยวพาชมไปเนาะค่ะเนาะ
Siehst du das im Hellen? Ja, genau hell.
เออ heute heute ist sonnig ja
Ja, auch schön.
แดดดี วันนี้แดดดี มือมาเนาะค่ะ มันมืดมันก็บ่เห็นบรรยากาศเนาะค่ะ ตอนมือมาน่ะมาฮอดก็สองทุ่มแล้วสองทุ่มเศษเศษสองทุ่มสิบนาทีพี่น้องค่ะ แต่ว่าพ่ออ่ายามกลางเว็นยังสิเออสองข้างทางก็น่าชื่นน่าชมอยู่ค่ะค่ะคล้ายๆกับ สมัยตะกี้เนาะเว้าแล้วก็เว้าอีก <laughs> เว้าแล้วก็เว้าอีกสมัยตะกี้เป็นเด็กน้อยเนาะอยากมีส้นสูงใส่ก็เอาหินมาผูกใส่ส้นเกิบแล้วก็ย่างเป็นส้นสูง เอ้ย อยากได้ผู้บ่าวอยากฟังมันอยากได้ผู้บ่าวฝรั่งอยากเว้าฝรั่งเป็นก็เปิดเพลงฝรั่งฟังบ่ฮู้เรื่องนำเขาดอก แต่ว่าอันใดเศร้าก็เศร้าอันใดม่วนก็ม่วนแต่บ่ฮู้เรื่องดอกเพลงฝรั่งสมัยตะกี้อยากเห็นนั่นโอ้ยไปฮักยากุ้งใหญ่ขึ้นกูจะได้จูบฝรั่งผู้นั้นจูบฝรั่งผู้นี้ว่าซั่นว่าว่าพี่น้องค่ะ <laughs> สุดท้ายความฝันก็เป็นจริงว่าซั่นห้อยคอได้เลยฝรั่ง <laughs> เอาละค่ะเดินทางกันต่อพี่น้อง ทริปเล่นสกีของเราว่าสันบ่แม่นของเราดอกค่ะพี่น้องค่ะทริปเล่นสกีของพ่อใหญ่ก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเรามาที่นี่ก็สามวันเนาะค่ะเนาะสามวันสี่วันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามมื้อสี่มื้อแล้ว วันนี้เราก็เดินทางกลับที่เยอรมันเนาะค่ะ มื้อนี้แดดดีดีแต่ว่าบอกพ่อใหญ่ดอกว่าอ่าเฮาก็แวะแวะไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะกสิพากันแวะเห็นปราสาทหม่องใดสวยงามกสิพาแวะพาชมเนาะค่ะแล้วก็กสิพักพ่อใหญ่เฮ็ดงานอีกประมาณสี่มื้อค่ะพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เฮ็ดงานประมาณอีกสี่มื้อเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่เฮ็ดงานอีกสี่มื้อแล้วก็จะหยุดแล้วก็ยาวไปพูนล่ะค่ะเที่ยวจนฮอดกลางเดือนเมษาพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวจนถึงกลางเดือนเมษาแล้วก็ April เนาะค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวจนฮอดพุ่นละแล้วก็วิไลก็จังสิได้เดินทางกลับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะอ่าพ่อใหญ่บ่ได้ตามไปโอ้พ่อใหญ่อ่าบ่ได้ไปพร้อมเว้าผิดค่ะพ่อใหญ่บ่ได้เดินทางไปพร้อมกันค่ะพ่อใหญ่ตามไปที่หลังเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่ตามไปที่หลังอีกประมาณจักสามอาทิตย์พ่อใหญ่ก็ตามไปที่หลังเพราะว่า อ่าช่วงสงกรานต์นี่อ่า เพิ่นก็เห็นมาเมิดเนาะสงกรานต์มองใดมองใดเพิ่นก็เห็นมาเมิดแล้วสงกรานต์อยู่น้ำบ้านวิไลหรือว่าอยู่ขอนแก่นเพิ่นก็เห็นมาเมิดแล้วล่ะค่ะพ่อใหญ่ก็เลยว่าโอเคจะตามไปเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะพี่น้องคะเราก็เดินทางกันต่อพ่อมองปราสาทมองไหนงามๆเก่าๆแก่ๆเดี๋ยวจะพาแวะชมนะคะเนาะ แดดส่องหน้าบ่เห็นหน้าเห็นแต่ปากจ้อยจ้อยจ้อย
ตื่นตอนเช้าเช้าก็บ่เช้าสวยก็บ่ว่าสวยพี่น้องคะเพราะว่ากลางคืนนั่นโอ้ยพากันออกไล่คักทั้งพ่อใหญ่ทั้งวิไลล่ะค่ะลืมอายุเลยค่ะลืมอายุว่าผู้หนึ่งห้าสิบสี่ผู้หนึ่งหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องคะลืมไปว่าแก่แล้วพากันเต้นออกสเต็ปคักโอ้ยบาดตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อยแขนเมื่อยขาเฒ่าแล้วก็จังซี่ล่ะค่ะความตั้งใจเนาะค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ตั้งใจว่าจะอยู่อีกคืนนึงเนาะค่ะเนาะขับรถมาฮอดอ่าแถวแถวอ่าออสเตรียว่าสิเลยไปนอกเส้นทางจักหน่อยว่าสิเที่ยวว่าสิหยังบาดนี้บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าลูกชายคนเล็กพ่อใหญ่บอกว่าอยากยืมรถไปงานแต่งงานเพื่อนเนาะค่ะเนาะปกติเขาจะเอารถของเขาล่ะไปแต่ว่าด้วยเหตุอันใดก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะด้วยเหตุอันที่ว่าอาจจะแบบว่าไปอยู่หลายมื้อเนาะค่ะเห็นว่าไปเป็นอาทิตย์นี่ล่ะก็เลยโทรบอกพ่อว่าพ่อตอนนี้คือว่าสิกลับแล้วรถบ่ต้องค้างอีกคืนได้บ่ว่าอยากเอารถว่านั่นว่าพี่น้องคะลูกชายเพิ่นสิเอารถไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะก็เลยพากันได้กลับเลยค่ะ
โอเค ciao ciao <laughs> Don't touch. Ciao ciao. Du liegt kein Problem jetzt.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุผู้สุคนค่ะแมบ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  <laughs> อีอย่าตื่นเด้อว่าวิไลเฮ็ดอีหยัง <laughs> แต่ว่าเขาเจ้าสิให้วิไลไปอ่ะอยู่ในขบวนเนาะค่ะเจ้าสิให้วิไลไปอยู่ในขบวนแต่ว่า <laughs> วิไลบ่ไปวิไลเลยบอกพ่อใหญ่ว่าขอไปที่หลังไปเดินอ่าไปยืนเบิ่งเอาที่จริงเขาเจ้าว่านั่นล่ะที่วิไลบอกให้ฟังว่าเขาเจ้าสิให้อ่าอยู่ในขบวนปั่นจักรยานเนาะวิไลบ่เอา <laughs> วิไลขอขอแต่งจังซี่ดีกว่าอยู่นำข้างทางเบิ่งเอานะคะพี่น้องค่ะไปพ่อใหญ่ไปแล้ววิไลเป็นหยังนี่พี่น้องค่ะเป็นอีหยังเอ่ย <laughs> เบิ่งเอาเดินทางมาถึงบ้านเนาะค่ะกับประมาณแบบมืดค่ำแล้วค่ะเกือบอ่าทุ่มกว่าล่ะค่ะทุ่มเศษๆพี่น้องค่ะกับบ่ได้เฮ็ดหยังมาถึงก็เฮ็ดอยู่แนวอยู่แนวกินงอมแงมๆแล้วก็นอนพักผ่อนตื่นเช้าขึ้นมาแต่เช้าๆเนาะค่ะพ่อใหญ่ก็ไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะเพื่อจะไปร่วมขบวนเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะที่เห็นเป็นรถจักรยานปั่นเนี่ยค่ะเพิ่นจะมีอยู่สองชุดเนาะค่ะเนาะชุดอ่าคันใหญ่ก็สิเป็นหกอ่าหกคู่เนาะค่ะอันนี้เพิ่นเอาชุดคันน้อยมีสี่คู่เนาะค่ะมีแปดคนปั่นที่จริงเพิ่นมีคันใหญ่เพิ่นมีสองคันมีสองขบวนเพิ่นอยากให้วิไลไปปั่นร่วมแต่ว่าวิไลบ่อยากปั่นร่วมค่ะพี่น้องค่ะปั่นร่วมกันนี่ล่ะคือพ่อใหญ่เฮ็ดคือพ่อใหญ่เห็นนี่ล่ะค่ะร่วมกับขบวนปกติพ่อใหญ่เพิ่นก็จะแต่งตามหมู่ล่ะค่ะแต่มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากแต่งแบบนี้เพิ่นเอาเสื้อสร้างโอ้บ่แม่น เอาเสื้อสงกรานต์พี่น้องคะเสื้อสงกรานต์บ้านเฮาพุ่นละแล้วก็กางเกงสร้างบ้านเฮาเพิ่นอยากแต่งเป็นฮิปปี้ฮิปปี้วิไลก็จัดแต่งหมวกแต่งหยังให้เอาดอกมงดอกไม้บ่แม่นดอกไม้เอากิ่งไม้ใบไม้ข้างเฮียนนี่ล่ะค่ะมาแต่งมาเหน็บให้พ่อใหญ่ไปฮอดเพื่อนพ่อใหญ่ก็จับพ่อใหญ่เอาติดสติกเกอร์เต็มหัวเต็มหน้าเต็มตัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ไป <laughs> เดินกลับแล้วพี่น้องคะเมื่อยหิวข้าวให้พ่อใหญ่แล้วมวนต่อพ่อใหญ่เราต้องเลี้ยวรถกลับขึ้นไปพ่อใหญ่แล้วเลี้ยวรถกลับขึ้นไปทางอ่าเขาเอิ้นอีหยังล่ะย่างหลายก็เมื่อยเดินมากก็เมื่อยเอ้ยนกตาหวานว่าแม่นนกตาหวานนกเพนกวินนกเพนกวิน <laughs> โอ้ยไปกลับบ้านแล้วหิวข้าวอีกอย่างหนึ่งอยากถอดอยากถอดสุดฮ้อนมันบ่ได้อุ่นเด้มันบ่ได้หนาวเด้นี่มันฮ้อนแดดมันออก ไปเมือบ้าน เดินลัดมาเดินลัดมาว่าสิมาขามตรงนี้ พี่น้องคะว่าสิมาขามน้ำเฮ้ยจากอ่ะตรงกันมองเขาจัดงานว่าสิมาขามน้ำ <laughs> มันบ่มีหมองแหงมันมีแต่น้ำเดินไปนกเพนกวิน เดินตอแตะตอแตะตอแตะนกเพนกวิน นกเพนกวิน <laughs> แน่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 นกเพนกวินเดินไปเดินไปพี่น้องเอออืมว่าสิมาขามน้ำมันบ่มีบ่มีหมองแหงอุ้ยหางนกกับพ่อหางนก <laughs> หางนกกับพ่อหางนก ไปพุ่นเสียงดนตรีตุ้ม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  <laughs> พุ่นเสียงดังปุ่ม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 อยู่พุ่นพี่น้องค่ะ <laughs> วิไลกะยางลัดมาเพื่อที่จะไปเฮียนหิวข้าวที่แรกนึกว่าน้ำมันสีแห้งน้ำมันบ่แห้งน้ำมันไม่แห้งค่ะ เลยต้องเดินอ้อมเหมือนเดิม กลับมาทางเดิมคือเก่าเฮ้ยนกเพนกวินอ้าวหลีกกัน <laughs> หลีกให้ข้าเจ้าก่อน เสียงปุ่ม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 อยู่พุ่นพี่น้องค่ะอุ้ยมีป่าปะสุดท้ายก็ย่างกลับขึ้นมาหมองนี้คือเก่าวิไลกาวาลัดลัดไปทางพูนเพราะว่าอ่าว่าหัดเทียน้ำมันแห้งบางหม่องว่าสันว่าบ่น้ำบ่แห้งก็ได้อ้อมกลับมาสะพานนี้คือเก่าคุณเสียงดนตรีอยู่ทางหลังดูบุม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 นกเพนกวิน <laughs> บ้าบ้าผัวก็บ้าเมียก็บ้า <laughs> นกเพนกวินตาหวานไหมคะ <laughs> โอ้ยย่างจนเมื่อยย่างจนเมื่อยย่างจนล้าย่างจนขี้คร้านย่างไปนำรถเพิ่นเนาะพ่อใหญ่กับปั่นถึงเวลาแน่วิไลกับถ่าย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 วิดีโอถ่ายรูปไปแล้วก็เพิ่นก็ย่างเพิ่นก็ปั่นพ่อใหญ่เพิ่นก็ปั่นที่จริงเพิ่นให้วิไลไปไปปั่นนำเขาเจ้าแล้ววิไลขี้คร้านปั่น <laughs> สวัสดีแล้วสวัสดีอ้อม อันหมู่บ้านเฮ้ยเมื่อยบ้านนี้พ่อใหญ่ก็สิย่างย่างย่างดื่มบัดนี้ อันนี้บ่ทันแล้วเด่นเขาเจ้าก็ม่วนกุบอยู่หั่นแต่ขี้คร้านบ่ไหวหิวข้าวตอนไปกินนั่นตำบักหุ่งไปแล้วล่ะ นกเพนกวินตาหวานไหมคะ ตานกเพนกวินขนตางอนงอน <laughs> เอาละค่ะไป